สวัสดีครับแปคนบ้านโคกครับ มื้อนี้สิพาพี่พาน้องมาเบิ่งปลา จ้า มาวิทย์ป่ามาวิทย์ป่า รอรุ่นนะครับพี่น้องว่า สิเป็นจังไดมีป่าพอได้อยากได้กินบ่
เออ เดี๋ยวเบิ่งสาด้วยครับอ๋อดี
ครับต่อไปเป็นการสอนปลาเด้อครับเบิ่งสอนปลามากี้สอนปลาเมื่อกี้ออเดิร์ฟออเดิร์ฟก่อน ไปรุ่นกันครับว่าสิมานบ่
อ่า
ส่งนายผานไปแล้ว
โอ้ปลาคอใหญ่ปลาคอใหญ่โอ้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 ปลาคอใหญ่ปลาคอใหญ่ โอ้มาตรฐานมาตรฐานมาตรฐาน โอ้ <laughs>
ในถ้ำของพระฤาษีในถ้ำของพระฤาษีมีแต่แมง
มาแล้วครับมาแล้ว บักโลป่ะเนี่ย จักขีดครับประมาณนี้
ประมาณ7 ขีดครับ
โอ้7 ขีด ขนาดยังไม่ได้
บอครับอันนี้ออเดอร์ครับประมาณ7
น้ำยังไม่แห้งเลยครับ
ขีดครับ
นี่ สุดยอดครับสุดยอดครับคนบ้านโคกครับผม
7ขีดครับ เยี่ยมครับ
สุดยอดสุดยอดครับผม โอเคครับ จากที่เราได้มาแล้วนะครับเราจะเอาไปเผานะครับต่อ นี่ <laughs> เรียบร้อยครับดังไฟเรียบร้อย
นี่ครับของแท้ครับกับแก้มกับแก้มของแท้ครับ
ตาห่วงเขา
ได้ ทั่วประเทศไปได้เลย
นี่
อันนี้ที่เฮ็ดคลิปลง YouTube ครับเด้อพี่น้องเบิ่งเด้ออยู่ให้อยู่ทงอยู่โคกอยู่หยังซี่ละ
นี่ สุดยอดสุดยอด
ของแท้ ไม่น้อยพูดถึงนี่ละ นี่
นี่ <laughs> เรียบร้อยครับเรียบร้อยครับตัวนี้
มีอีกเยอะมีอีกเยอะครับมีอีกเยอะ
มีเยอะครับพี่น้องครับ
ภาคกับภาคไปเรื่อยๆล้วน
สู่สู้ปีครับ มีบักโลสู้ปีครับ โอ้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 มาแล้วครับมาแล้วครับมาแล้วมาแล้วมาแล้วครับ
ไปเรื่อยๆ
มุดตมแล้วครับมุดตมแล้วเนี่ยตัวนึงครับเนี่ยตัวนึงครับ
ว่าถ้าเขามันอยู่กันไหลมัน
โอ้ ยั่วยั่วครับยั่วยั่วครับยั่วยั่วครับต่อหน้าเลยครับ กำลังมาแล้วครับ เบิ่งการจับปลาให้นี่ครับ แต่ละคนสิเป็นยังไงครับ ไปแล้วครับไปแล้วครับ ไปแล้วครับตัวนึงครับไปแล้วโอ้โดดไปแล้วครับสองตัวครับสองตัว พี่น้องครับสองตัวครับ ไปแล้วครับไปแล้วไปแล้วไปแล้วครับพุ่นหาพ่ออ่างแล้วครับ
หัวบักโคกมาเนี่ยหัวบักโคกอ่ะ
เรียบร้อยครับเรียบร้อย โอ้พี่ครับพี่ครับ โอ้ตัวนี้บักโลป่ะครับ ตัวนี้
นี่8 ขีดครับ8 ขีดประมาณ8 ขีดครับ 8 ขีด 8 ขีดครับ8
8 ขีด8 ขีดครับ 8 ขีดครับ
ขีด
เรียบร้อยครับผม ไปแล้วครับไปแล้ว
เห็นล่ะ เห็นไหนปะ
คุณครับพ่ออังครับ เนี่ยฝั่งนี้ก็โอ้ฝั่งนี้ เด่นแล้วครับเด่นแล้วครับ
เนี่ยมันมวนมองไล่กันนี่ละบ้านนี่
เรียบร้อยครับเสร็จพ่ออังครับ
ดูเนี่ยพ่ออ่างอ่ะเขากล้องน้ำเนี่ยพ่ออ่างอ่ะ
ปลาดุกหลายนะครับ ได้ยินข่าวนะครับ
เอาแค่น้ำเอา ไม่ได้สาว
น้ำแห้งแล้วนะครับตอนนี้ ไปแล้วครับไปแล้วไปแล้วไปแล้วครับโดดไปแล้วครับ ไปแล้วครับ ลงมาขอนแล้วครับลงมาขอนแล้ว เดี๋ยวมือกล้องสิไปเก็บแล้วเด้อครับบัดนี้ ไล่น้ำลงมานะครับตอนนี้ ไล่น้ำลงมาให้เบิดโอ้มาแล้ว
เนี่ยท้ายไปหมูน้ำเนี่ยพ่อบอกหอยเอาผ่านมาอีกแล้วมาผ่านมาครับมา
มาแล้วครับมาแล้วครับ
ตามเบิ่งในยูทูบก่อนนะลงยูทูบเด้อบัดนี่ คนบ้านโคกอ่ะ ว้ายจะเฝ้าสาเด้อ สาแล้วก็เอาใส่ตัง
ปลาดุกมาแล้วครับ
ตัวใด จับได้กะจับนั่นไป
เรียบร้อยครับปลาดุกครับปลาดุกปลาดุก
ปลาดุกนะ
ฝั่งนั้นจะไปเก็บบักหอยนะครับฝั่งนั้น
คนละวันแล้วแกอย่าท่า อันนี้ปลาเข็งครับ
ไปเก่งครับตัวใหญ่นะครับ
ปลาเข็งแม่ละ50,000ครับแม่ละ50,000สองตัว100,000ครับ
เนี่ยของแท้ครับของแท้ครับของแท้ครับเนี่ยสุดยอดสุดยอดครับ ปลาช่อนนะครับปลาช่อนปลาคอบ้านเฮาครับ
โอ้ยปวดปลาดุกด้วยลูก เอาหน้าแม่มันแห้งก่อนลูก
ยาวไปยาวไปครับผม
เดี๋ยวเขาจะปิดไปก่อน ไปแล้วเจ้าของสาไปแล้ว
ไปแล้วครับ8 ขีดครับ8 ขีดครับตัวนี้8 ขีดครับตัวนี้
เจ้าของสาไปแล้วเจ้าของสา
ไปแล้วครับไปแล้วครับ
อันนี้โกนปลาดุกครับเนี่ยว่ามันอยู่ในนี่กับ
โอ้ดีๆครับ มีป่าอยู่ข้างในอยู่ครับ
มีอยู่ครับโกนปลาดุกครับโกนปลาดุก
ตึ๊บเทลงมาบุ๊บบุ๊บโอ้
โอ้ ยโกนปลาดุกโกนปลาดุก
ปลาดุกอีดีครับ
โกนปลาดุกโอ้ล้างเบิ้งโอ้เบิ้งครับเบิ้ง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 ครับพี่น้องโอ้ยยักหนีก่อน
โกนปลาดุกครับโกนปลาดุก
ปล่อยมันก่อน
โอ้เต็มเต็มครับเต็มเต็มครับ
โกนปลาดุกครับโกนปลาดุก เอานี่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 
ของแท้
แก๊กมันไล่ตัวนี้ละ
โอ้ นี่ของแท้ครับ
ล่างล่างลูกล่าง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 
บักโลบักโลครับบักโลครับตัวนี้
ไปใส่ดอก
นี่ของแท้ครับบักโลครับบักโล
โอ้ย ปล่อยลงมาหลายแต่บัดนี้
โอ้โลกว่าโลกว่า
ปลาดุกเต็มท้อง โอ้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 
โอ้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 ไปใกล้กล้อง
โอ้อยากโชว์กล้องครับอยากโชว์กล้อง
โอ้ปลาขยอกอยากกล้องเว้ย
เออ โอ้
สุดยอดสุดยอด มาฐานครับมาฐาน นี่ตัวนึงครับมาแล้วครับมาแล้ว
มาแล้วเอาตัวนั้นร้องตัวนี้เอา ว่ากันไปครับระวังปลาดุกเด้อครับพี่น้อง
มาแล้วครับมาแล้วมาแล้วครับมาแล้ว
บอกแล้วว่ากวนปลาดุกกวนเนี่ย
เรียบร้อยครับผม นี่ปลาดุกเต็มเลยครับโกนปลาดุกครับนี่ครับ
เอาไปใส่เอาไปล่างแล้วก็ใส่อันนั้นเข้าไปยังไง ใส่มันที่ไปใส่น้ำมันที่แห้งแล้ว
โอ้ท่าพี่กันโอ้โหไอช่อนครับช่อนช่อนครับ ตัวใหญ่เลยครับ
ก็เรียนเร็วเนี่ย
ปลาดุกครับปลาดุก
เขาเอาจนแห้งอยู่แล้วเขาไปบ้านง่ายดิ
มาแล้วครับมาแล้ว
โอ้ยไปแล้วเจี๊ยดไปแล้วคิวขึ้นนั้นมาแต่ว่ากับพ่อไหม บอกแล้วว่าโกนนี่โกนปลาดุกครับพี่น้อง
พูดนะครับโอ้ยมาเรื่อยๆครับปลาดุกครับยังไม่ออกจากกล
ยังอีกหลายเลย บ่เหลียวไม่เงี้ยออกกูได้กวนเลย
โอ
ว้า
้
เบิ้งครับเบิ้งโอ้โหเบิ้งตีน บอกแล้วว่ากวนปลาดุกวันนี้ผมกวนปลาดุกเนาะ
วิ่งไหมเนี่ยพี่โอวิ่งวิ่ง
เออ
วิ่งหน่อยนะ
เบิดไปครับเบิดไปครับ
บอครับบอยังอยู่ครับยังอยู่ ฟังเสียงก่อน
หวานหมุนรถแค่
บ่เลิกดอกนี่ละ
ปลาดุกครับปลาดุก
น้องปิวอย่าเบิ่งเด้ออย่าไปซามัน
ปลาดุกครับตัวปลาดุก
กวนปลาดุก เจ้าของช่องบอกว่ากวนปลาดุกก็คือกวนปลาดุก
สุดยอดครับสุดยอดครับ
ไปเนาะวันน่ะ
มาพีแล้วครับ อยู่แถวๆนี้แหละเมื่อกี้นี่
แต่แมนบ่มันออก
ไปแล้วโอ้บ่แม่นบ่แม่นตัวนี้บ่แม่นตัวนี้
วันเช้า
พูดนะครับ ปลาดุกครับปลาดุก
เจ๊บ่ได้
ต้องเอาสวิง
มาแม่ เก็บไปซื้อแล้วเนาะ ว่าแล้ว หัวก็เริ่มนี่นี่
ได้จะ เวีย ลุกน้อย
ดุกน้อยครับ
อันนี้ก็โกนปลาดุกนี่แห่งท่านได้บอกซื้อ
เออ
เอาไทยเด้อบานน่ะ
บักโลครับบักโล
โอ้ ยโลอีกแล้วพี่อ่ะ
นั่นน่ะ
ตำหำลูกผมละ
เอ้ยกูละ รู้
<laughs> ตัวบ่ใหญ่ครับตัวท่านไม่ค่อยแข็งครับ
ไปคว้าบังเทิงมันเด้อบังเทิงมัน
นี่
เหี่ยวเหี่ยว อยู่ในเหนียวมันหน่อยเด้ จังหวะนั่นบ่ตำสักสี่ห้าตัว ออกไปแล้ว
เนี่ยปลาดุกมันลงมานี่แหละครับเมื่อกี้นี่ เออ
ป๋า
สวิงไป
ตั้งไหม
ได้จากตัวแล้ว
ป้าโอ้คุยเท่านั้นมันพ้นเท่านั้น
แม่นอีกแล้ววะน่ะ
มาทานครับมาทาน
นั่นนั่น
ปวดมือเรา
ใส่มือผมเมื่อกี้ผม แต่เลยวะ อ๋อตอนนี้
ครับ
ผลงาน
พอได้กินครับผลงานสรุปมาสรุปครับป่ะนี่ คนบ้านโคกสรุปครับไปชมกันเลย
นี่
เนี่ย
นี่ครับ โอ้ ผลงานทั้งเบิดครับ
น้องอย่าไปเลย
น้องมดเอาปลาไหล
ไหม อะไรไง
มีบักโน่โชว์ครับ
ว่าต้มปลาไหลว่าสิต้มปลาไหล เอาไปเปลี่ยนไปเลยเอา ไปชิงไปอัดไป